เหตุระเบิดรุนแรงที่พรมแดนไทยกัมพูชาเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานทำให้พื้นที่โดยรอบสั่นสะเทือนอย่างหนัก ฉากทั้งหมดเปิดขึ้นในเขตจำกัด ที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยและหน่วยรักษาความปลอดภัยชายแดนของไทยกำลังเร่งประเมินความเสียหายช่วยเหลือผู้รอดชีวิต และตรวจสอบตัวบุคคลที่พบอยู่ใกล้จุดระเบิดกลุ่มเจ้าหน้าที่จากกัมพูชาถูกพบใกล้บริเวณเกิดเหตุ ซึ่งทำให้หน่วยไทยต้องเร่งตรวจสอบอย่างละเอียดเพื่อทำความเข้าใจสถานการณ์ภาพรวมควรเต็มไปด้วยความเร่งด่วน ความไม่แน่นอนและความกดดันเหมือนกับว่าทุกสิ่งรอบตัวอาจเป็นเบาะแสสำคัญของเหตุการณ์นี้ ควันสีเทาเข้มและสีส้มลอยพุ่งจากปากปล่องขนาดใหญ่ที่เกิดจากแรงระเบิดเปลวไฟที่ยังคุกรุ่นทำให้เห็นเศษโลหะแตกหักชิ้นส่วนกระจัดกระจาย และพื้นดินที่แตกร้าวด้วยแสงสลัวรอบๆพื้นดินถูกไหม้จนดำเป็นปืนเศษกิ่งไม้หักและต้นไม้เสียหายแสดงให้เห็นถึงความรุนแรงของแรงปะทะพื้นที่เต็มไปด้วยขี้เถ้าและสะเก็ดไฟที่ปลิวตามลมเสียงไซเรนกู้ภัยดังห่างออกไปพร้อมกับเสียงเฮลิคอปเตอร์ที่ค่อย ใกล้เข้ามาบ่งบอกว่ากำลังเสริมกำลังจะมาถึงพื้นที่บริเวณศูนย์กลางของเหตุการณ์ มีกลุ่มเจ้าหน้าที่กัมพูชาที่ดูตกใจและสับสนยืนรวมตัวกันอยู่เครื่องแบบของพวกเขาเต็มไปด้วยฝุ่นเศษดินและรอยไหม้บางคนประคองร่างเพื่อนร่วมทีมที่ยังตั้งตัวไม่ติดบางคนมีผ้าพันแผลชั่วคราวรัดตามแขนหรือใบหน้า จากบาดแผลเล็กน้อยที่เกิดจากเศษวัสดุที่กระเด็นใส่ใบหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยความหวั่นไหวและความกังวลขณะมองไปยังเจ้าหน้าที่ชายแดนไทยที่กำลังเข้ามาควบคุมพื้นที่บางคนดึงหมวกให้ต่ำลงหรือใช้ผ้าคลุมหน้าบังบางส่วนไม่ใช่เพราะต้องการปกปิดตัวตนแต่เป็นเพราะอยู่ในภาวะตกใจและเครียดจากเหตุการณ์ที่เพิ่งเกิดขึ้น เจ้าหน้าที่ไทยทำงานด้วยความมีระเบียบและระมัดระวังอาวุธอยู่ในท่าปลอดภัยแสดงชัดว่าหน้าที่หลักคือควบคุมพื้นที่ช่วยเหลือและประเมินสถานการณ์อย่างมืออาชีพแสงไฟฉายส่องไปยังเจ้าหน้าที่กัมพูชาเพื่อเช็คอาการบาดเจ็บ ยืนยันตัวบุคคลและประเมินว่าต้องใช้การช่วยเหลือทางการแพทย์หรือไม่กล้องติดตัวเจ้าหน้าที่ไทยบันทึกทุกความเคลื่อนไหว ขณะที่อีกทีมบันทึกรายละเอียดลงในแท็บเล็ตอย่างเป็นระบบเหนือศีรษะโดรนตรวจการลอยอยู่พร้อมไฟสว่างสีขาวที่ฉายลงมาเป็นลำล้อกับควันหนาทึบที่ปกคลุมพื้นที่เสียงฮัมเบาๆของโดรนผสมกับเสียงวิทยุสื่อสารของหน่วยปฏิบัติการที่รายงานสถานการณ์กลับไปยังศูนย์บัญชาการทีมพิสูจน์หลักฐานในชุดป้องกันก้มตรวจชิ้นส่วนที่ไหม้เกรียมใช้เครื่องมือสแกนร่องรอยต่างๆไม่ว่าจะเป็นลายไหม้รูแรงอัดหรือชิ้นวัตถุที่แตกกระจาย พวกเขาใช้ไฟอูซ่องเพื่อตรวจรอยเท้ารอยล้อรถ หรือรอยเฉือนบนวัสดุที่อาจเป็นกุญแจสำคัญของการสืบสวนด้านนอกเส้นควบคุมนักข่าวพยายามส่องกล้องเลนส์ซูมยาวผ่านม่านควันเพื่อเก็บภาพให้ได้มากที่สุด ไฟแฟลชและไฟจากกล้องทำให้สมาชิกกลุ่มกัมพูชาบางคนหันหน้าหนีด้วยความไม่สบายใจ ใบหน้าของพวกเขาปรากฏความกังวลใจอย่างชัดเจนขณะตกอยู่ในสถานการณ์เปราะบางที่ไม่อาจควบคุมได้ อารมณ์โดยรวมของฉากแม้ไม่มีบทสนทนาก็รับรู้ได้ถึงความตึงเครียด กลุ่มเจ้าหน้าที่กัมพูชาดูสับสนและเสียขวัญ ขณะที่หน่วยไทยยังคงนิ่งสุภาพและยึดตามขั้นตอนอย่างเคร่งครัดทั้งสองฝ่ายเหมือนกำลังรอคำตอบที่ยังมาไม่ถึง ทุกอย่างเต็มไปด้วยความไม่รู้ ที่ทำให้บรรยากาศยิ่งอึดอัด แสงไฟหลากสีทำให้ฉากนี้ดูราวกับภาพยนตร์ ไฟกระพริบสีแดงของรถฉุกเฉินสะท้อนบนใบหน้า และหมวกของเจ้าหน้าที่เปลวไฟสีส้มจากจุดระเบิดให้แสงเงาพริ้วบนผิวโลหะ และเศษซากอุปกรณ์ดิจิทัล และหน้าจอสแกนที่เปล่งแสงสีฟ้าทำให้ฉากดูทันสมัย แต่ก็โกลาหลไปพร้อมกันควันหน้าทึบลอยผ่านลำแสงไฟ ทำให้เห็นฝุ่นผงที่ลอยอยู่ในอากาศราวกับเป็นฉากสุดระทึกในช่วงเวลาคับขัน ใบหน้าของเจ้าหน้าที่กัมพูชาที่ปรากฏ ทีละคนสะท้อนความหวาดหวั่น ความเหนื่อยล้าและความไม่มั่นคงทางอารมณ์ พวกเขายืนอยู่บนพื้นที่ที่ไม่มั่นคง ทั้งทางกายภาพและจิตใจ ไม่รู้ว่าผลการสอบสวนจะออกมาอย่างไร หรือสถานการณ์นี้จะส่งผลใดต่อพวกเขา หน่วยไทยแสดงถึงความเป็นผู้นำที่สงบนิ่ง ประสานงานระหว่างการกู้ภัยการบันทึกข้อมูลและการสืบสวนอย่างเข้มงวด ทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขาช่วยสร้างความมั่นใจให้สถานการณ์ไม่ลุกลามฉากทั้งหมดควรรู้สึกเหมือนจุดเปลี่ยน ช่วงเวลาที่ทุกสายตาทุกการสแกน ทุกภาพถ่ายอาจนำไปสู่ความจริงที่ใกล้จะถูกเปิดเผยพรมแดน กลายเป็นเวทีของเหตุฉุกเฉินที่เต็มไปด้วยคำถาม โดยมีความปลอดภัย ความรับผิดชอบ และความจริงเป็นหัวใจสำคัญ ภาพนี้คือจุดที่ความกลัว ความไม่แน่นอน และภารกิจของเจ้าหน้าที่ปะทะเข้าหากัน ในช่วงเวลาสำคัญที่ทุกคนกำลังรอให้ความจริงปรากฏ เริ่มต้นด้วยการสร้างฉากที่เต็มไปด้วยความดราม่าลมฝุ่นพัดแรงผ่านภูมิประเทศบริเวณชายแดน ขณะที่ควันหนาทึบลอยสูงขึ้นจากปล่องขนาดใหญ่ที่ถูกแรงระเบิดเจาะลงไปในพื้นดิน ใต้ควันนั้นแสงสีส้มจากเศษถ่านที่ยังอ่อนคุกกรุ่นซ่องวูบวาบอยู่ในความมืดรอบๆ ปากปล่องเต็มไปด้วยเศษซากเกลื่อนกลาด ไม่ว่าจะเป็นชิ้นโลหะบิดงอ ชิ้นส่วนที่แตกหัก หรือเศษวัสดุที่ไหม้เกรียม พืชพรรณโดยรอบถูกเผา จนดำคล้ำกิ่งไม้ขาดครึ่งก้อนหินแตกร้าวอล้วนแสดงให้เห็นถึงความรุนแรงของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เสียงไซเรนกู้ภัยจากที่ใกล้ๆ ผสมกับเสียงใบพัดเฮลิคอปเตอร์ที่ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เพิ่มความกดดันให้ฉากนี้ดูเร่งด่วนและคับขัน ด้านหนึ่งของพื้นที่กลุ่มเจ้าหน้าที่จากกัมพูชายืนรวมกันอย่างเสียขวัญเครื่องแบบของพวกเขา เต็มไปด้วยฝุ่นเถ้าและรอยไหม้บางส่วน ขาดวิ่นเพราะแรงกระแทกใบหน้าของพวกเขา เต็มไปด้วยความตกใจ ความสับสน และความเหนื่อยล้า บางคนต้องประคองกันไว้เพื่อให้ยืนไหว ขณะที่คนอื่นๆ ยังคงนิ่งงันมองไปยังปล่องระเบิด หรือเจ้าหน้าที่ไทยที่กำลังก้าวเข้ามาใกล้ มือที่สั่นเหงื่อที่ไหล และใบหน้าที่เปื้อนเขม่าวควัน เผยให้เห็นว่าพวกเขาเองยังไม่ทันตั้งตัวกับสิ่งที่เกิดขึ้นถ่ายทอดพวกเขา ในฐานะผู้เสียขวัญ ไม่ใช่ผู้คุกคาม บางคนยังก้มหน้าใต้หมวกกันน็อกทำให้เห็นเพียงบางส่วนของใบหน้า ขณะที่บางคนค่อยๆถอดหมวกออก เมื่อเจ้าหน้าที่ชายแดนไทยถามไถ่ว่าพวกเขาบาดเจ็บหรือไม่ ไฟฉายที่ส่องผ่านร่างของพวกเขา เผยให้เห็นรองเท้าบูทที่เปื้อนดินใบหน้าเลอะฝุ่น และดวงตาที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอน หลายคนยกมือขึ้นบังแสง ไม่ใช่เพื่อซ่อนตัว แต่เพราะแสงไฟจากโดรนและสปอตไลท์สว่างจ้าเกินไปสำหรับสภาพที่พวกเขายังไม่ฟื้นจากความตกใจ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยชายแดนของไทย ปรากฏตัวด้วยท่าทีสงบนิ่ง มีระเบียบและรอบคอบ อาวุธอยู่ในท่าปลอดภัย เน้นความระมัดระวังมากกว่าการข่มขู่ หน้าที่ของพวกเขาคือควบคุมสถานการณ์ช่วยเหลือ และเก็บข้อมูลสำคัญ เจ้าหน้าที่หลายคนก้าวเข้ามาด้วยจังหวะที่มั่นคง สแกนพื้นที่โดยรอบถ่าย